สวัสดีครับพบกับผมเซล TJay นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับ สาขาบางพลีสมุทรปราการนะครับ วันนี้ก็จะพามาเดินชมรถในโกดังแบบคร่าวๆนะครับ วันนี้มาพาอัปเดตสต็อกกันนิดนึง ก็ตอนนี้เรามีสามสาขานะครับ อย่างเช่นเคยก็มีสมุทรปราการ มีบางนา แล้วก็มีฉะเชิงเทรานะครับ แต่ว่าหลักๆตอนนี้รถจะจอดอยู่สองที่ก็คือที่เทพารักษ์ที่สาขาตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สาขาบางนานะครับ หลักๆจะจอดสองที่เนาะ ตอนนี้ที่ขายแบบมีเท่าไหร่ก็ขายหมดตลอดอย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะเป็นพวกรถตู้นี่นะครับ รถตู้แบบนี้ ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ ตอนนี้คือเข้ามาปุ๊บไม่เกินหนึ่งวันนะครับ ก็จะจองหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้ ตอนนี้รถตู้ของเราหมดสต็อกแบบเกลี้ยงเลยนะครับ ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้นะครับ อยากได้รถตู้ก็สามารถทักมาโทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับ มาแบบสอบถามได้ก่อนเลยว่ารถจะเข้าช่วงไหน ส่งรูปส่งอะไรไปให้ก็คือถ้าสนใจก็คือต้องรีบจองนะครับ ถ้าเป็นรถตู้เนาะโอเค เดี๋ยวพาเดินชมก็ของเรานะครับ รถของเราทุกคันที่จอดอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะทุกคันเป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ รถเช่าหมดสัญญา ก็ย้ำอีกทีหนึ่งพวกรถเช่าก็คือรถที่เช่าตามหน่วยงานภาครัฐ หรือหน่วยงานเอกชนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเช่าเป็นล็อตๆนะครับ รถส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถรุ่นแบบรุ่นเหมือนเหมือนกันแบบเดียวกันสีเดียวกันนะครับ แล้วก็รถของเราเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบตลอดนะครับ อันนี้ก็คือเรามีประวัติย้อนหลังให้ดูทุกคันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ รถสวยไมล์แท้นะครับ โอเค เดี๋ยวพามาดูพวกนี้อ่าตรงนี้จะเป็นรถที่ไปเก็บงานเก็บสีมานะครับ อันนี้ก็คือเหลือแค่รอล้างแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ซี อาร์ วี คันนี้ก็เพิ่งไปเก็บงานมา รถที่นี่ถ้าเกิดเข้ามาเดิมๆนะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่เข้ามาเดิมๆ รถอาจจะมีฝุ่นมีอะไรแล้วก็มีแบบคราบสติกเกอร์รอยอะไรอย่างนี้นี่นะฮะเดี๋ยวพามาดู ถ้าเข้ามาเดิมๆ รถก็จะมีรอยแบบตามกันชนหน้ากันชนหลังนะครับร่องรอยการใช้งานทั่วไปนี่นะครับ ที่นี่คือลูกค้าเนี่ยมาดู จะได้เห็นแบบสภาพรถเดิมๆ รถเป็นมายังไงเราจะได้เห็นแบบนั้นเลยนะครับ นี่นะฮะอย่างคันนี้เพิ่งกลับมายังไม่ได้ทำการล้างนะครับ เพิ่งจะไปส่งเก็บสีมานะครับสำหรับ ซี อาร์ วี คันนี้ ตัวนี้เครื่องดีเซลนะครับ ก็ขายเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ซี อาร์ วี ดีเซลตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดหก แต่ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ตัว ซี อาร์ วี ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ หลายคันเลย ทั้งเครื่องดีเซลแล้วก็เครื่องเบนซินนะครับ นี่นะครับรถพวกนี้ก็คือกลับมาจากอู่นะครับ ไปเก็บสีเก็บงานมาเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับ เหลือแค่ล้าง นี่นะฮะอย่างคันนี้เดี๋ยวส่งมอบก่อนสงกรานต์นี่นะครับ คันนี้ก็ไปเก็บงานกันชนมานะครับ นี่นะครับ เก็บสีเก็บอะไรมาเรียบร้อยสำหรับพวก Toyota Altis นี่นะครับ คันนี้เลขไมล์แปดหมื่น ตอนนี้ Altis ถ้าเลขไมล์หลักหมื่น เราก็หมดเกลี้ยงแล้วเหมือนกันนะครับ Altis นี่ก็ขายดีเหมือนกัน ตอนนี้ Altis ปีสิบแปดนะคะโฉมนี้ โฉมนี้เลยนะครับ ราคาก็อยู่ สามเก้าเก้า สี่แสนต้นๆ ไม่เกินนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกเลขไมล์แสนต้นๆนะครับ นี่นะครับ หัวเดียวก็มีนะครับ หัวเดียว เผื่อลูกค้าสนใจนะครับ หัวเดียว อีซูซุ หนึ่งจุดเก้า ราคา สองแสนนิดๆเองนะครับ อันนี้ก็เป็น Altis อีกหนึ่งคัน คันนี้ก็รอเก็บงาน นี่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวออกไปอู่เก็บงานนี่นะครับ รถก็จะมีร่องรอยการใช้งานทั่วไป แต่ว่าหลักๆคือรถเนี่ยโครงสร้างเนี่ยเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ รถพวกนี้ โอเคเดี๋ยวพาไปดูในโกดัง นี่นะครับ รถพวกนี้คือพร้อมส่งมอบเรียบร้อยนี่นะ ถ้าแบบจอดเดิมๆ จะมีฝุ่นมีอะไรอย่างนี้แหละนะครับ ปกติเลย นี่นะครับ คันนี้ก็ส่งรอส่งมอบ น่าจะส่งมอบภายในอาทิตย์หน้านะครับ ก่อนช่วงสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็ใครที่กำลังมองหารถขับกลับบ้านช่วงสงกรานต์ตอนนี้ก็ยังทันนะครับ ยังทันอยู่ เหลือเวลาอยู่ประมาณ สี่ห้า วันนะครับ ยังทันอยู่นะครับ ลูกค้าเครดิตดีก็แป๊บเดียวผลก็อนุมัติแล้วนะครับผม นี่นะครับ Vios Vios ตอนนี้ก็มีปี สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด มีครบเลยนะครับ โฉมนี้ หรือว่าจะเป็นโฉมนี้นะฮะ ผ่อนเพียงประมาณ สี่พัน เท่านั้นเองนะครับสำหรับ Vios เริ่มต้น ผ่อนเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ Vios โฉมใหม่โฉมเก่า มีหมดนะครับ ปี สิบหก สิบเจ็ด ที่บอกนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย สี่พัน นะครับ โฉมนี้เนี่ย นี่นะครับ ผ่อนเริ่มต้น สี่พัน เท่านั้นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ อยากขับไปกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะครับ ตอนนี้ก็ยังมีเวลานะครับ ยังมีเวลายังทันอยู่ นี่นะครับ Altis ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมปี สิบเก้า นะครับ ตัวนี้ปี สิบเก้า อย่างคันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ นี่นะฮะ หนึ่งหมื่น โลแท้ๆนะครับ หมื่นโลแท้ๆ รถของเราไมล์แท้ทุกคันนะครับ ตัวโฉมปี สิบเก้า ของเราตอนนี้มีแต่รถไมล์น้อยๆนะครับ หลักหมื่นโล สองหมื่นโล สามหมื่นโลทั้งนั้นเลยนะครับ โฉมนี้ใครที่สนใจนะครับกำลังมองหาอยู่นะ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ เลขไมล์แท้นะครับ รับประกันได้เลยทุกคันเลขไมล์แท้นะครับ หรือจะเป็น โฟร์ wheel โฟร์ wheel ตอนนี้ก็มีทั้งออโต้เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้ โฟร์ wheel สองจุดแปด จี นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ เจ็ดแสน นิดๆนะครับ ผ่อนประมาณ หมื่นสาม หมื่นสี่ นะครับ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ Accord ก็ยังมีนะครับ สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ อี แอล ตอนนี้ก็มีครบนะครับ หรือจะเป็นไฮบริดก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับตัว Honda Accord เนาะ หรือว่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Revo สี่ประตูเตี้ยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ อ่า เป็นรถเกียร์ออโต้นะ ตัวเตี้ยออโต้นะครับสำหรับคันนี้นี่ คันนี้รู้สึกจะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง นี่แหละ อ่า ประมาณนี้รถใหม่อยู่เลยนะครับ น่าจะปี ยี่สิบสอง นะสำหรับคันนี้ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวเตี้ยออโต้เรามีอยู่แค่ประมาณ สามสี่ คันเท่านั้นเองนะครับในสต็อก ก็สำหรับใครที่อยากได้รถกระบะตัวเตี้ยแต่เป็นเป็นเกียร์ออโต้เนี่ย ก็มีนะครับตอนนี้ นี่นะครับ ออติสตอนนี้ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับ ราคาก็ สามเก้าเก้า นะครับสำหรับ Toyota Altis เนาะ นี่นะครับ หรือจะเป็น สี่ ประตู สี่ ประตูออโต้ Prerunner นะครับ ปี สิบแปด ปี สิบแปด Prerunner ตอนนี้เราขายที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเนาะ ออกรถไปใช้ช่วงสงกรานต์ได้เลยนะครับสำหรับรถของเราพวกนี้ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ตัวนี้เป็น ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อ่า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัว สองจุดศูนย์ เอส นะครับ ตัวเริ่มเนาะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ เลขไมล์ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ ใครที่กำลังมองหารถสไตล์ เอส ยู วี นะครับ ไปใช้งาน ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ก็ตอบโจทย์นะครับ เครื่องดีเซลด้วย ไปไหนกันต่อดีนี่ แคป โฉมหมูป่านี้นะ โฉมใหม่ พวกนี้เลขไมล์น้อยนะครับ หลักหมื่นโลเท่านั้นเอง ราคาสี่แสนนิดๆ อ่า นี่นะ เกียร์ธรรมดา เลขไมล์สองหมื่นโล ผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ ได้รถโฉมใหม่เลยนะ ตัวนี้ นี่นะครับ สีขาวเลขไมล์สองหมื่นโลเท่านั้นเอง สำหรับตัวนี้ตอนนี้เราก็มีหลายคันนะครับ ในสต็อกเนาะ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ มี มีให้เลือกเยอะนะครับ ถ้าเป็นรถกระบะ เรามีแทบทุกแบบทุกรุ่นนะครับ ตัวเตี้ย ไม่ว่าจะเป็นแคป ไม่ว่าจะเป็นสี่ประตู ตัวสูง อยากหาเป็นแคป อยากหาเป็นสี่ประตู ตอนนี้ก็มีหมดนะครับ ยิ่งตัวเตี้ยก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้เลย สี่ประตูเราก็เหมือนกันนะครับ ตัวสูงเนาะ ก็มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ สามารถมาสอบถามได้ก่อนนะครับผม นี่นะครับ เกียร์ออโต้ อย่างคันนี้เลขไมล์สามหมื่นนะเนี่ย นี่นะครับ สามหมื่นโลแท้ๆนะครับ อย่างกับรถใหม่เลยนะครับผม นี่นะครับ สีขาว สี่ประตูเกียร์ เกียร์ออโต้ แล้วก็ อ่า เดี๋ยวพาไปดูอีกรุ่นหนึ่ง สำหรับใครที่ อยากได้รถเอาไปใช้งาน นะครับ ตอนนี้ เราทำราคา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลย รถโครงส้ม Revo Smart Cab นะ ตัว สองจุดสี่ J Plus นะครับ ตัวนี้ กระจกไฟฟ้าเบาะผ้า เลขไมล์หลักหมื่นนะ พวกนี้ ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถปี สิบเก้า เลขไมล์เพียงหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับ รถโครงส้มแบบนี้ ตัวนี้เนี่ย ไป เก็บสีมาแล้วนะครับ อ่า แต่อาจจะจอดนานไปหน่อยเนาะ ตอนแรกไม่ได้ขายนะครับ คันนี้เพิ่ง เพิ่งจะปลดมานะครับ เพิ่งจะขาย นี่นะครับ รถก็จะมาพร้อมกับโครงส้มแบบนี้ ตัวนี้ก็สามารถ ถอดได้เนาะ ถ้าลูกค้าไม่เอานะครับ อันนี้ถอดได้ ตัวนี้ก็เขา ใช้พาดกับบันไดนะครับ นี่นะ โครงส้มเดิมๆ แล้วก็ พวกนี้มันก็จะมาพร้อมกับกล่องเหล็ก เก็บอุปกรณ์ ช่างอุปกรณ์อะไรก็ว่าไป นะครับ นี่ คันนี้คือล้าง พร้อมส่งมอบเลยนะครับ อันนี้คือติดจองแล้วนะครับ พวกนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้นี่ต้องรีบเลยนะครับ สามห้าเก้า เท่านั้น อันนี้คือเดิมๆนะครับ เดิมๆจะมีติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ เราก็ลอกให้ขัดสีให้ รับรองว่าขาว ปิ๊งแน่นอนนะครับ ก่อนส่งมอบ นี่นะครับสำหรับ กระบะ โครงส้ม เป็นตัวแคปนะครับ เป็นตัว Smart Cab ปี สองพันสิบเก้า นี่นะ ถ้า มองเข้าไปก็จะเห็นอยู่ครับ มีจอดหลายคันเลยนะครับ ราคา สามห้าเก้า นะครับสำหรับกระบะโครงส้มเนาะลูกค้า คนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถ ทักเข้ามาโทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ Vios Accord ซี เอช อาร์ ก็มีนะครับ ซี เอช อาร์ เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ ตัวนี้เป็นตัวไฮบริด พรีเมียมเลยนะครับ ตัวท็อป ราคาน่าอยู่ประมาณเลขเก้านะครับผมจำไม่ผิดเนาะตัวนี้เพิ่งเข้ามาราคาแต่ยังไม่แน่นอน แต่ก็มีนะครับ มีคันเดียวนะครับสำหรับ Toyota ซี เอช อาร์ นะครับ ซี เอช อาร์ นี้ขับดีนะครับ ใครที่ อยากได้รถแบบ ขับดีๆ นุ่มหนึบ ซี เอช อาร์ นี่คือขับดีมากนะครับสำหรับ Toyota เนาะ ช่วงล่างเขาดีนะ โอเค ตัวนี้ก็พวกสี่ประตู สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดา นี่นะครับ เกียร์ธรรมดา อย่างคันนี้เลขไมล์หลักแสน แต่น้อยกว่านี้เรามีนะครับ เลขไมล์แบบ สามหมื่น โล ถ้าเป็นสี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาแบบนี้นะครับ สี่ประตูเตี้ยเกียร์ธรรมดาเราขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ สี่สามเก้า เท่านั้นเอง เลขไมล์ สามหมื่น โล สี่หมื่น โล มีเพียบเลยนะครับ ก็ลูกค้าคนไหนสนใจนะ สามารถติดต่อได้เลยนะครับ อย่างที่บอก หรือว่าจะเป็น Camry Camry สองจุดห้า อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมเก่าตัว สองจุดห้า ปี สิบแปด นี่แหละครับ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสน ไอที่ เจ็ดห้าห้า นะครับ ราคาที่ผมพูดไปนะ ทุกคัน ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่มแล้วนะครับผม อ่า ทุกคันนะครับ ทุกคันเลยย้ำว่าทุกคันนะครับ ไม่บวกแวตเพิ่ม ในกรณีที่ลูกค้าซื้อสดนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อไฟแนนซ์ เรามีแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลย แล้วก็ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกัน แล้วก็มีแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งปีหรือ สองหมื่น โลนะครับ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนเนาะ ตอนนี้คือจัดให้จุกๆเลยนะครับ แล้วก็ราคารถ ถ้าสนใจจริงๆเนี่ย มาได้เลย ผมพร้อมลดให้นะครับ จัดราคาพิเศษให้เลยทุกคัน ทุกเคสทุกคันนะครับ นี่นะครับ สองจุดห้า ก็ยังมีหลายคันนะครับ สองจุดห้า จี เนาะ แต่ถ้าโฉมนี้ สองจุดศูนย์ จี ไม่มีแล้วนะครับ เหลือแต่ สองจุดห้า ใครที่ชอบนะครับ ก็มาจัดได้เลยนะ ไม่ได้เน้นประหยัดเน้นแรงนะครับ ต้องตัวนี้เลย โอเค ก็อย่างที่บอกรถตู้ตอนนี้เกลี้ยงนะครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้นะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีคันไหน ไม่ไม่รู้จะหาที่ไหนมาขายให้แล้วนะ สำหรับรถตู้ ส่วนนี่ Camry นะครับ Camry สองจุดศูนย์ จี สีขาว ถ้าเป็นสีบรอนซ์เงินสีดำตอนนี้ยังมีอยู่นะครับ แต่ถ้าสีขาวตอนนี้คือหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือรอส่งมอบเนาะ ภายในดำเบาะหนังปรับไฟฟ้า อันนี้เรื่องไม้แสนโล สีขาวตอนนี้หมดแล้วนะครับ สำหรับตัว Camry โฉมนี้นะครับ ถ้าสีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทาเนี่ยยังมีอยู่หลายคันนะครับ ถ้าสนใจก็ยังมีนะครับ สามารถทักมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ โอเค ของเราคร่าวๆประมาณนี้เนาะ ก็อย่างที่บอกที่นี่คือรถเช่าหมดสัญญานะครับ รถเช่าหมดสัญญา สำหรับใครที่ยังงงรถเช่าหมดสัญญาก็คือรถที่ปล่อยเช่าตามหน่วยงานตามตามองค์กรต่างๆนะครับ ระยะเวลาเช่าก็สามปีห้าปี แล้วแต่สัญญาเขานะครับผมก็พอหมดสัญญาก็นำกลับมาขาย ที่นี่ก็จะเหมือนเป็นรถมือสองเลยนะครับ ก็คือรถมือสองนั่นแหละ แต่ที่นี่ก็จะดีที่ว่าทุกคันเนี่ยรับประกันได้เลยว่าไมล์แท้ แล้วก็เรามีประวัติเช็คศูนย์เข้าเช็คศูนย์ตามระยะเนี่ยเรามีประวัติบอกหมดนะครับ ผมเปลี่ยนอะไรมาทำอะไรมา ตรงนี้เรารู้หมดนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็สามารถนัดหมายดูรถได้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับ อยู่แถวแถวบิ๊กซีบางพลีสี่แยกคลองขุ่นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถทัก LINE หรือว่าโทรมาสอบถาม location ได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด สาม นะครับ หรือว่า add LINE เบอร์นี้เลยก็ได้นะครับ หรือ add ตาม ไอ ดี LINE ก็ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ add LINE add อะไรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผม ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ ที่นี่รถทุกคันซื้อสดเราไม่บวก แวต เพิ่มนะครับ วันนี้ผมพูดราคาคันไหนไปก็คือขายตามนั้นเลย ไม่มีบวก แวต ไม่มีบวกอะไรเพิ่มแล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด ฟรีประกัน ฟรีโอน มีประกันเครื่องกับเกียร์ให้ด้วยนะครับ หนึ่งปีเต็มนะครับผม ก็ลูกค้าคนไหนสนใจก็สามารถทักมาสอบถามได้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ผมเซลล์ TJay นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ